สกายกลัวไหมครับลูกไฟดับ
กลัว
กลัวเหรอ ตาทำไฟให้เรา ทำจากอะไร
เฮ้ยอย่าไปดึงลูกอย่าไปดึง
ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้ ตาทำไฟให้เรา เอามาจากแบตเตอรี่ นี่แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ สกายกลัวไหมครับลูกไฟดับ
กลัว
กลัวเหรอ จริงเหรอ นี่หน้าคนกลัวเป็นแบบนี้เหรอลูก ฮะ ตาทำอะไรเนี่ย ตาทำไฟให้เรา ทำจากอะไร
เฮ้ยอย่าไปดึงลูกอย่าไปดึง
ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้ ตาทำไฟให้เรา เอามาจากแบตเตอรี่ นี่แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ ตาก็เอามาเสียบแบตเตอรี่รถยนต์เพื่อให้เป็นไฟของเรา เห็นไหม กลัวไหมสกาย
ไม่กลัว
ไม่กลัวใช่ไหมเพราะอะไรลูก
เพราะว่า มาฟาดะ
มันไฟดับใช่ไหมสกายเลยไม่กลัวใช่ไหมมันมีไฟมันมีสว่างใช่ไหมลูก อ๋อ
ทำไมเดี๋ยวไปจัน
ใช่อย่าไปจับนะใช่อย่าไปจับมัน อ๋อ ตอนนี้สกายคิดว่ามันเป็นยังไงบ้างลูก
เพราะว่ามาพา เดี๋ยวมาพาเลย
เหรอ สกายชอบไฟดับไหมลูก
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเพราะอะไรลูก
เพราะว่าไม่พาเลย
มันมืดปะ มันมืดเลยใช่ไหมลูก แต่สกายไม่กลัวใช่ไหมโหเก่งมากๆเลยเนี่ย อย่าไปจับตาบอกว่าอะไรนะ
อุ้ย
ตาบอกอย่าไปจับ
มันจะดู
อ๋อจะดูเฉยๆ จะดู นี่ตาเขาจะด
จับูแล้ววิว
สกายร้อนนะร้อนนะ
อุ้ย ทางกอ
ใช่ร้อน
อุ้ย
อย่าจับเลยนะ นี่นั่งเฉยๆเนอะพวกเราเนอะ ใช่ ระวังระวัง
เดี๋ยวไฟมันตก
นี่ต้องนั่งนิ่งๆเลย โอ้อาบน้ำเสร็จแล้ว หอมฉุยด้วย โหนั่งสบายเลย สบายอารมณ์
แต่ไม่ใช่เลย
อาบน้ำเสร็จแล้วกินข้าวยัง
กินข้าวเลย
กินข้าวแล้ว อ๋อ
แม่ไปฟังเลย
ไฟดับลูก
ไปฟังเลย
หม้อแปลงระเบิดใช่ไหมสกายได้ยินไหม ได้ยินเลยใช่ไหมหม้อแปลงระเบิดแต่สกายกลัวไหม สกายไม่กลัว
แม่
ว่าไงลูก
แม่ แม่ดู
ใช่แม่เห็นแล้วตรงนี้เห็นไหมคุณตาเอาแบตเตอรี่มาใส่แบตเตอรี่รถยนต์
ว่าอยู่อะไร
รถยนต์ที่ไม่ได้ใช้แล้วไงลูก แบตเตอรี่ที่ไม่ได้ใช้ ลูกแม่เก่งมากๆเลยไม่กลัวอะไรเลยทีนี้